ต่อไปจะสาธิตวิธีใช้แอป Dragon Search เป็นแอปที่ค้นหาด้วยเสียงภาษาไทยได้ จุดเด่นคือค้นหาได้หลายภาษานะฮะ แต่ที่เหมาะสำหรับคนไทยมากๆเลยก็คือมัน ค้นภาษาไทยได้ เยี่ยมมากครับ ลองดูก็ได้เริ่มต้นกดปุ่มสีแดง แล้วก็พูดเลย พูดไปละ เดี๋ยวเอาใหม่ กรุงเทพมหานคร นี่ผลลัพธ์ค่อนข้างแม่นนะ ชมรมถ่ายภาพสวยด้วยกล้องมือถือ โอเค ถูกทุกคำ ประวัติศาสตร์ไทย เมื่อพูดออกมาแล้ว มันจะเป็นผลการค้นหาจาก Google ขึ้นมาหน้าแรก แล้วค้นต่อวิกิได้ครับ เลื่อนเมนูมา วิกิพีเดีย ค้น Twitter ค้น YouTube แล้วก็มี ค้นเพลงนะ ลองค้นเพลงดูบ้าง เพลงอะไรดี เวลา นี่ฮะ มีเพลงขึ้นมาด้วย โอเค นี่คือการใช้งานเบื้องต้นนะ ก็ลองโหลดมาใช้ดูชื่อแอป Dragon Search โอเค แค่นี้ก่อน